ในวันนี้ครับเราจะมาพูดถึงเรื่องของมหากาพย์ดราม่า Unity Engine กันครับอ่าต้องบอกก่อนนะครับผมว่าถ้าเกิดใครสักคนหนึ่งอยากทำเกมเหมือนที่ผมบอกนะเอ้ยเฮ้ยพี่ครับผมผมเนี่ยอยากมีเกมของตัวเอง ซึ่งแน่นอนนะครับว่า Channel เราก็สอนวิธีการทำเกมไปค่อนข้างเยอะนะครับแน่นอนครับว่าจะทำเกมขึ้นมาสักเกมต้องทำไงครับต้องเรียนเขียนโปรแกรมอ่าต้องเรียนเขียนโปรแกรมใช่ไหมครับไอ้วิธีการในการเขียนโปรแกรมเนี่ยนอกเหนือจากนี้นะมันมีอะไรบ้างมีพวก ทรี ดี Asset เนาะแบบพวกหน้าตาของต่างๆนะครับ Asset ต่างๆใช่ไหมแน่นอนครับว่าไอ้ของพวกเนี้ยมันก็อยู่ในตามแบบแพลตฟอร์มต่างๆนะที่ถ้าเกิดว่าคุณต้องการแบบอยากจะสร้างเกมขึ้นมาสักเกมหนึ่งแล้วก็อยากจะโหลดตัว ทรี ดี ตัวนี้มาใส่เลยตัว plugin ตัวนั้นตัวนี้มาใส่เลยมันก็ทำได้ใช่ไหมครับแต่ว่าไอ้ key หลักๆของมันเนี่ยมันอยู่ตรงนี้เว้ยตัวนี้คืออะไรตัวนี้คือ programming หลายคนพอพูดถึง programming เวลาเราทำเกมเนี่ยเรานึกถึงอะไรบ้างเราต้องแบบเขียนฟังก์ชันไหมเราต้องเขียนแบบกระบวนการทำงานอะไรต่างๆเต็มไปหมดในเกมใช่ปะแน่นอนนะครับว่าสิ่งนั้นอ่ะเราต้องทำอยู่แล้วแต่ว่าผมถามทุกคนเลยนะว่าในตอนนี้ผมให้คุณเนี่ยกระโดดไปทำเกมเลยขึ้นมาสักเกมหนึ่งนะครับแล้วก็บอกว่าคุณครับถ้าเกิดว่าคุณต้องการจะอยากได้ระบบฟิสิกส์ในเกมอ่าอยู่ๆลูกค้าบอกว่าเฮ้ยฟิสิกส์ในเกมอ่ะมันต้องแบบว่าไหลของตกลงมาจากนี่มานี่นะนะฮะหรือรวมถึงไปที่แบบไปตามทะเลอ่ะคลื่นซัดมาทรายซัดมาอะไรอย่างเงี้ยคุณเป็นคนธรรมดาคุณทำได้ปะเออมันก็น่าจะทำกันไม่ได้ใช่ไหมแน่นอนนะครับว่าเวลาที่ถ้าเกิดว่า ของต่างๆมันเกิดขึ้นแบบนี้แล้วแล้วมันทำไม่ได้เนี่ยถามว่าเราต้องทำยังไงนะครับบางคนบอกเอ้ยไป search Google นะฮะไปดูว่าสูตรในการคำนวณของน้ำมันเป็นยังไงใช่ไหมแล้วก็แบบว่าเฮ้ยให้ร้อยน้ำมันไหลอะไรอย่างนี้ทำแบบนั้นให้มันเป็นทำเกมซึ่งแน่นอนว่ามันมันทำได้ไหมอ๋อมันก็ทำได้แหละแต่นะฮะในโลกความเป็นจริงนะครับเรามีสิ่งหนึ่งนะครับที่เอาไว้อำนวยความสะดวกในการทำเกมครับเราเรียกว่า Game Engine ครับ Game Engine ในที่นี้คืออะไรถ้าเกิดว่าคุณต้องการทำเกมอะไรขึ้นมาสักเกมหนึ่งอ่ะคุณก็แค่เฮ้ยฉันมีไอเดียแบบเนี้ยแต่ว่าฉันอาจจะไม่ได้รู้สูตรอะไรเยอะนะแต่ว่าเออนายอ่ะมีอะไรให้ฉันบ้างเออไอ Game Engine เนี่ยแหละฮะจะมีหน้าที่นะในการบอกว่าเออฉันมีของไอ้นี้ให้ฉันมีการคำนวณอันนั้นให้ฉันมีการทำอันนู้นให้นะครับถ้านายอยากจะใช้น่ะนายก็แค่เขียนโค้ดมาติดต่อกับฉันเท่านั้นเองฮ่าๆนะครับก็ติดต่อผ่าน Library เอ พี ไอ อะไรพวกนี้เนาะนะครับซึ่งแน่นอนนะผมว่า Game Engine บนโลกเนี่ยมันก็มีเยอะมีหลากหลายประเภทเลยทั้งฟรีเสียเงินนะครับแต่หลักๆที่เรามักจะได้ยินเนี่ยรวมถึงเป็นเครื่องมือในการทำเกมไม่ว่าจะแบบเขียนโปรแกรมในการใส่ Asset ทรี ดี นะครับ Plugin อะไรต่างๆที่เรามักจะได้ยินกัน สองสาม ตัวคือ หนึ่ง ก็คือตัว Unity ฮะและสองครับคือตัว Unreal นะฮะแน่นอนนะครับว่าปัญหามันเกิดเว้ยปัญหามันเกิดจากอะไรนะครับหลายๆคนน่าจะตามข่าวแล้วก็เห็นกันนะครับปกติแล้วเนี่ยถ้าเกิดเราจะสร้างเกมใช่ไหมพี่ครับสร้างเกมด้วยโปรแกรมอะไรดีผมก็แนะนำสองโปรแกรมนี้ไปนะฮะซึ่งใครก็แล้วแต่ไปใช้ Unity ไปใช้ Unreal นะครับมันจะมีตัวฟรีให้ใช้นะครับคุณสามารถใช้ตัวฟรีได้เต็มที่เลยไม่ว่าคุณจะไปเขียนเกมใหญ่ขนาดไหนนะครับคุณจะเอา Asset เอ่อมาหือมาโจนลงไปเลยนะครับคุณอยากจะเอา เอ่อภาพนะครับผมโอ้โห Ray Tracing นะครับใส่ลงไปในมือถือเลยเห็นบอกว่า iPhone ตัวใหม่มาทำได้แล้วนะฮะรองรับแล้วเออคุณใส่ได้เต็มที่เลยนะครับก็มันก็ไม่มีค่าใช้จ่ายอะไรเนาะแต่ว่ามันจะต้องดาวไว้นิดนึงไอ้ตรงคำว่าฟรีเนี่ยครับทุกคนมันฟรีแบบมีดอกจันเว้ยคือทั้ง Unity ทั้ง Unreal เนี่ยมันก็ฟรีแบบมีดอกจันหมดนะฮะก็คือถ้าเกิดว่าคุณสร้างรายได้ไปถึงเท่านึงนะครับคุณอาจจะต้องเสียเงินมันก็แฟร์เนาะใช่ไหมถ้าเกิดว่าอยู่ๆเนี่ยผมให้คุณทางบ้านเนี่ยนะครับบอกว่าเออเดี๋ยวเราจะมาสร้างเกมกันนะแล้วก็ถ้าเกิดว่าคุณสร้างเกมได้รายได้ถึงขนาดนึงเราจะคิดเงินคุณมันก็มันมันก็ดูเหมือนจะแฟร์อยู่ใช่ไหมครับแต่ว่า Unity เนี่ยมันมีตัวเวอร์ชันอื่นๆเนาะนะครับที่เป็นตัว Pro กับตัวเป็น Enterprise นะครับตัว Pro เนี่ยคือบอกว่าเฮ้ย you เป็นนักพัฒนาใช่ไหมแล้ว you อยากจะแบบเอาโลโก้ของ Unity ออกคุณเคยเห็นไหมว่าในเกมอะไรก็แล้วแต่บนมือถือของคุณน่ะโดยเฉพาะเกมบน Android เราจะเห็นว่า made with Unity อะไรเงี้ยเอออันนั้นแหละคือเขาอาจจะใช้ตัวเวอร์ชันฟรีเออถ้าเกิดว่าคุณอยากจะแบบเอาโลโก้พวกนี้ออกคุณก็คุณก็เสียเงินให้ฉันนะเฮ้อแล้วก็จ่ายเงินมาต่อปีเนาะนะครับต่อปีเขาคิดเป็นต่อปีต่อปีเนี่ยก็หลายตังค์อยู่ สองพัน กว่าเหรียญน่ะ สองพันสี่สิบ เหรียญน่ะถ้าจำไม่ผิด สองพันสี่สิบ เหรียญนี้ถ้าแปลงเป็นเงินไทยนี่น่าจะ เจ็ดหมื่น กว่าบาทนะตอนนี้เออ เจ็ดหมื่น กว่าบาทเลยถ้าเกิดว่าคุณแบบเห็นเกมไหนนะที่บอกว่าสร้างด้วย Unity แล้วเขาไม่มีโลโก้ Made with Unity เนี่ยก็แปลว่าเขาเสียเงินนะครับหรือว่าเขาอาจจะใช้วิธีอื่นที่เออมันก็ไม่ดีเท่าไหร่แต่ส่วนใหญ่เขาก็เสียเงินนะครับแน่นอนหลังจากที่เขาทำการได้ของพวกนี้มาแล้วมันก็เป็นเหมือนกับชีวิตเนาะนักพัฒนาโปรแกรมมันก็โอเคทั้งคู่ Unity อันเดียวนะครับ ยู ยู ทั้งคู่ใช้ได้ทั้งคู่แต่ว่าปัญหามันเกิด เกิดจากอะไรเกิดจากเมื่อไม่กี่วันที่แล้วครับทาง Unity เขาอัปเดตครับอัปเดตอะไรอัปเดต pricing ใหม่ครับทุกคนคุณลองคิดดูนะสมมติว่าวันนี้นะฮะคุณกำลังพัฒนาเกมอะไรขึ้นมาสักเกมหนึ่งอยู่ไม่ว่าจะเป็นเกมเล็กๆนะครับอ่าเกมแบบอินดี้นะครับมีเอาไปลง Facebook แล้วกันนะครับแล้วอยู่ๆเกมคุณดังขึ้นมาครับมีคนติดตั้งเกมคุณมาจากไหนไม่รู้แหละนะครับถึงจำนวนหนึ่งเนี่ยนะครับคุณจะต้องเสียเงินทันทีเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะก่อนหน้านี้โมเดลเนี่ยบอกว่าเฮ้ยถ้าเกิดคุณเนี่ยนะฮะสร้างรายได้อ่ะผมใส่ X บาทแล้วกันเพราะว่าทั้งสองไอตัวแพลตฟอร์มมันก็ไม่เหมือนกันเนาะคุณสร้างรายได้เกิน X บาทคุณจ่ายส่วนแบ่งให้ฉันนะอ่าก็อาจจะเป็นเปอร์เซ็นต์เป็น license อะไรอย่างเงี้ยเนาะนะครับสร้างรายได้เกินเท่านี้มันก็แฟร์เพราะว่าผมก็สร้างรายได้ดังนั้นแล้วผมก็เอ่อจ่ายเงินให้คุณมันก็โอเคใช่ไหมครับแต่นี่เขาบอกใหม่ครับ Unity บอกว่าเฮ้ยก่อนหน้านี้ไม่เอาละเดี๋ยวไปดูก่อนว่าคนลงเกมคุณน่ะกี่คนถ้าเกิดคนลงเกมคุณเยอะว่าจะคิดเงินเลยนะครับถามว่าเอ้ยตอนนี้ข่าวเห็นล่าสุดบอกว่าเขาไม่เก็บแล้วนี่เขาเปลี่ยนแล้วนี่เดี๋ยวครับมันมีข่าวลือมาใหม่ครับเฮ้ยข่าวลืออะไรอีกวะอาจารย์ข่าวลือมาใหม่จริงๆนะครับอันนี้ก็เป็นข่าวลือนะก็ฟังหูไว้หูนะครับแต่ว่าใดๆก็แล้วแต่เขาบอกว่าก่อนหน้านี้คิดเงินตามรายได้แต่ตอนนี้ไม่ละคิดเงินตามการติดตั้งเว้ยถ้าเกิดว่าวันนี้อยู่ๆนะทุกคนใครก็แล้วแต่ทำเกมนะครับแล้วดันทะลึ่งนะครับมีคนชอบไปติดตั้งอยู่ๆมีคนรักคุณเยอะขึ้นมานะครับถ้าเกิดว่ามีคนลงมากกว่า สองแสน คนนะครับมากกว่า สองแสน คนบวกขึ้นไปเนี่ยนะครับคิดเงินถามว่าคิดเงินเท่าไหร่คิดเงิน ศู นย์จุดสอง ดอลลาร์นะครับต่อการ install หนึ่งครั้งครับเยอะไหมวะ ศูนย์จุดสอง ดอลลาร์ก็ประมาณเอ่อ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของ สามสิบห้า บาทนะฮะเออทำไมผมผมต้องคิดอะไรให้มันวุ่นวายด้วยวะเออนะครับ ศูนย์จุดสอง ดอลลาร์เนี่ยนะครับก็ถ้าเกิดแปลเป็นเงินไทยกลมๆนะครับก็ประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของ สามสิบ กว่าบาทก็ประมาณ หกเจ็ด บาทเนาะเยอะนะมันน่าจะได้เลเลถุงหนึ่งเลยนะใช่ไหมแม้ว่าในนั้นจะมีอากาศอยู่เยอะนะครับแต่มันก็เยอะมากๆเลยนะถ้าเกิดว่าคุณลองคิดดูสิอยู่ๆนะครับเกมคุณคิดขึ้นมานะครับและเกมคุณเป็นเกมฟรีอยู่ๆมีคนมาติดตั้ง สองแสนหนึ่งหมื่น คนบวกมาอีกหมื่นคนนะครับคุณก็เอา หมื่น ไปคูณ ศูนย์จุดสอง นี้นะครับแล้วคุณก็จะได้เลขออกมาเป็นน่าจะ สองพัน ดอลลาร์ชิงๆเรียบร้อยนะครับตื่นมาเป็นหนี้เลยครับทุกคน สองพัน เหรียญนะครับ หกหมื่น โอ้ my god ทำไงดีนะครับผมก็ไม่มีให้ยืมนะผมก็ไม่มีให้ยืมนะถามว่าทำไงดีสิ่งที่มันเกิดขึ้นนั่นแหละอย่างที่คุณเห็นจากเดิมมันเปลี่ยนรายได้เนาะโมเดลรายได้จากที่มันคิดตามรายได้ที่คุณได้มากลายเป็นรายได้ตามที่ เอ้ยไม่ไม่ใช่รายได้ด้วยอันเนี้ยคือแบบเฮ้ยถ้าเกิดใครติดตั้งเกินคิดตังค์คิดตังค์คิดตังค์แน่นอนนะครับได้รับการวิพากษ์วิจารณ์กันเยอะมากเลยนะครับมีทางบ้านบอกว่า Unreal เนี่ยส้มหล่นชัดๆอยู่ๆก็ได้คนใช้งานมาเพิ่มถูกต้องนะครับมันเลยทำให้วันนี้เป็นประเด็นของไลฟ์นี้ของเราว่ามันเกิดอะไรขึ้นวะนะครับซึ่งเอาจริงๆแล้วเนี่ยถ้าเกิดคุณลองไปดูประวัติเนาะของ ซี อี โอ ของเอ่อ Unity ในปัจจุบันนะครับก็มีเสียงคอรหาเนาะแล้วก็ประวัติที่ไม่น่ารักเท่าไหร่ค่อนข้างที่จะเยอะนะครับอย่างเช่นแบบเออตอนที่เขาเป็น ซี อี โอ ที่เอ่อ อี เอ เนาะถ้าจำไม่ผิดนะครับเขาบอกว่าถ้าเกิดว่าใครจะ reload กระสุนปืนในเกมเนี่ยนะครับก็เสียเงินอะไรเงี้ย เออมันมันมีอะไรอย่างงี้ด้วยเหรอมันมีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นบนโลกด้วยเหรอก็มันมันก็เกิดขึ้นไปแล้วซึ่งตัว pricing เนี่ยนะครับสิ่งที่เห็นแล้วก็ค่อนข้างที่จะตกใจในระดับหนึ่งเลยนะครับเพราะว่าตัวที่เขาคิดราคาแบบเนี้ยครับคือคือเขาก็บอกแหละสำหรับประเทศที่แบบเออยูกำลังพัฒนาใช่ไหมเออยูก็คิดเงินถูกๆไปแล้วกันนะอา มันก็มันมันก็โอเคใช่ไหมฮะแต่ว่าประเด็นคืออย่างงี้ครับถ้าเกิดว่าเป็นประเทศแบบเราอะเป็นประเทศแบบประเทศไทยอย่างเงี้ยประเทศกำลังพัฒนาอย่างเงี้ยนะฮะเราก็จะเห็นได้ว่าเออเขาก็คิดเราไม่แพงหรอกเขาก็คิดแบบ ศูนย์จุดศูนย์ อะไรอย่างเงี้ยนะครับก็หลัก ศูนย์ จุดแบบน้อยมากๆนะครับแต่ใดๆก็แล้วแต่นักพัฒนาเกมไม่ได้มีคนไทยอะทุกคนคือเรายังบอกเลยนะว่าเฮ้ยจานคือหกบาทเนี่ยยังเยอะเออลดเหลือสามบาทมันก็ยังเยอะอยู่นะฮะลดเหลือสองบาทมันก็ยังเยอะอยู่ใช่ไหมโมเดลมันเนี่ยหน้าตาแบบนี้ประเด็นคืออย่างนี้ครับถ้าเกิดว่ารายได้ของคุณในสิบสองเดือนที่ผ่านมาเกิน สองแสน ยู เอส ดอลลาร์นะครับแล้วก็ส่วนของการติดตั้งเนี่ยเกิน สองแสน ครั้งนะครับตัวใดตัวหนึ่งก็แล้วแต่แหละนะครับเกิน สองแสน ดอลลาร์ไอ้ตัวบนมันก็หกล้านใช่ไหมมันก็มันก็พอพอไปได้แต่ไอ้ตัวล่างเนี่ยครับที่เป็นปัญหานะฮะเขาบอกว่าถ้าเกิดติดตั้งเกิน สองแสน ครั้งนี่เสียเงินนะครับ ศูนย์จุดสอง ดอลลาร์ต่อการลงนะครับก็เป็น fixed rate เลยนะครับสำหรับใครที่แบบใช้แผน Personal แล้วก็แบบแผนพัดปกติทั่วๆไปนะครับเสียเงินแบบนี้เลยซึ่งคุณเห็นนะ ศูนย์จุดสอง ต่อให้คนลงเป็นล้านคนคุณไม่ได้รับส่วนลดนะคุณต้องแบบเหมือนโดนขยับไปซื้อโปรอ่ะหลายคนบอกว่าเอ้ยจานเอ่อมันก็ดู มันก็ดูไปกันได้นี่ใช่ป่ะคือโปรแกรมอ่ะโปรแกรมมันให้เราใช้ฟรีอยู่ๆเกมอาจารย์ดังขึ้นมาอาจารย์จ่ายเงินให้เขาไปหน่อยสิแต่อย่าลืมคือบางทีผมอ่ะหรือว่าใครก็แล้วแต่ที่น้องๆที่แบบน้องแบบอยากทำเกมขึ้นมาแล้วเป็นเกมฟรีให้ทุกคนเล่นเกมฟรีมันมีโอกาสดังอยู่แล้วจริงป่ะมันมีโอกาสแบบคนคนคนมาติดตั้งก่อนอ่ะเล่นไม่เล่นไม่รู้อ่ะเออลงมาห้านาทีลบอย่างเงี้ยก็ก็ก็ไปดูตามสถิติได้มันมันก็โอกาสเกิดอย่างนั้นขึ้นใช่ไหมแล้วกลายเป็นว่าเนี่ยเราต้องมาเสียเงินทุกรอบอย่างเงี้ยมันก็ไม่ได้โอ้โหนักพัฒนาเกมถึงขั้นแบบถ้าเกิดคุณตาม Twitter นักพัฒนาเกมทั่วโลกอ่ะคือด่ากันยับว่าแบบเฮ้ยมันเกิดอะไรขึ้นวะมาคิดเงินอะไรขนาดนี้มันมันก็ไม่ใช่ใช่ไหมนอกจากเทรนด์ที่เขาด่ากันทั้งอินเทอร์เน็ตแล้วนะครับทั้งคนทำเกมคนเล่นเกมเนาะนักพัฒนาเกมหลายรายเนี่ยบอกขู่เลยว่าเฮ้ยฉันเนี่ยจะถอดเกมออกจาก store นะครับถอดเกมลบเกมแม่งทิ้งหมดเลยบางคนบอกโอ้โหอุตส่าห์เรียน Unity มาเป็นสิบปีตอนเนี้ยถึงเวลาย้ายไป Unreal แล้วเนี่ย Unreal ส้มหล่นจริงๆอยู่ๆคนไปใช้เลยนะครับก็เป็นแบบนั้นนะครับหรือว่า Godot เนี่ย Godot ของเราเนี่ยนะฮะก็ได้รับความนิยมเพิ่มขึ้นมาหรือว่าแบบกระแสมันก็มาเฮ้ยไปไปดูอันนี้กันเถอะไปดูนี้กันเถอะไปดูนี้กันเถอะเนาะแม้ว่าในทางพัฒนาซอฟต์แวร์เราจะเห็นนะว่าเออจริงๆแล้วการย้ายอ่ะมันไม่ได้แบบหน้ามือเป็นแบบหลังมืออย่างเงี้ยได้เลย get ใช่ป่ะเพราะว่าเราจะมีแบบพวกโค้ดที่มันเป็น legacy อ่ะโค้ดที่แบบมันจำเป็นต้องอยู่ในเนี้ยอารมณ์เหมือนกับคุณทำงานธนาคารแล้วแบบเมื่อสิบปีที่แล้วโค้ดมันอยู่ในภาษานี้โค้ดยังอยู่ในแบบรูปแบบนี้ format นี้แล้วมันเราไม่สามารถแบบไปแก้มันได้ get ใช่ป่ะดังนั้นการจะย้ายมันก็มันมันก็เป็นเรื่องที่กระอักกระอ่วนนิดนึงอ่ะแต่ว่าการที่มันเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นมาแบบนี้นั่นหมายความว่าอะไรนั่นหมายความว่านักพัฒนาทั่วโลกครับบอกว่าเฮ้ยมันไม่ได้ว่ะอยู่ๆมาคิดตังค์ตามติดตั้งอยู่ๆคนลงเพิ่มอยู่ๆผมจ่ายตังค์เฉยอีกแบบนึงแบบพวก Humble Bundle อ่ะที่แบบมัน bundle โปรแกรม bundle เกม bundle อะไรมาหลายๆเกมอ่ะแล้วแบบแค่สามสิบบาทแล้วแบบให้เราไปบริจาคอะไรอย่างเงี้ยแล้วอยู่ๆเราก็ต้องเสียตังค์อย่างเงี้ยฮัลโหลคุณเป็นนักพัฒนาเกมคุณจะโอเคไหมครับเฮ้ยเราเฮ้ยใจดีนะรายได้แบ่งมานะเราจะเอาไปการกุศล Unity บอกฉันคิดตังค์มันไม่โอเคใช่ไหมครับหรือเคสอื่นๆที่มันอาจจะเกิดขึ้นได้อีกนะครับซึ่งผมจะต้องบอกว่าตัว Unity เนี่ยนะฮะมันไม่ได้มีแค่เคสตัวแค่เกมที่ติดตั้งอย่างเดียวนะเพราะว่า Unity เนี่ยมันทำเกมได้หลายแบบเว้ยทุกคนอย่างเช่นแบบเกมบนเว็บเว็บเนี่ยมันจะใช้แบบพวกเว็บ Assembly อะเนาะแบบพวก เอช ที เอ็ม แอล แล้วก็แบบให้มันแบบมา render บนเบราว์เซอร์เราอะซึ่งโดยปกติแล้วตามคอนเซปต์เนาะนะครับการเปิดเว็บหนึ่งครั้งอะ request ไปหนึ่งทีอะนะครับมันก็จะส่งเกมต่างๆมาติดตั้งในเครื่องเราแล้วการที่อยู่ๆเกมมาติดตั้งในเครื่องเราผ่านเว็บเนี่ยเราก็ต้องไปนั่งดูนะว่าเฮ้ยการที่อยู่ๆเราติดตั้งเกมบนเว็บให้คนมาเล่นหนึ่งครั้งที่เขาเข้ามาเนี่ยมันคือหนึ่งดาวน์โหลดหนึ่งติดตั้งหรือเปล่าวะหนึ่ง install เปล่าเราต้องเสีย ศูนย์จุดสอง ชิงๆไปให้กับ Unity หรือเปล่าเออนั่นดินะฮะเข้ามาหนึ่งครั้งอ้าว ศูนย์จุดสอง ละเสียละหรือเอ้ยจานเนี่ยเหมือนเครื่องผมอ่ะผมก็มี Mac เนาะมี พี ซี ใช่ป่ะถ้าเกิดผมแบบสลับกันอ่ะเข้าเว็บบนมือถือ เอ้ยเข้าเว็บบน Mac ผมเข้าเว็บบน พี ซี ผมมันจะนับติดตั้งสองครั้งป่ะถ้าสองครั้งผมก็ต้องเสียเงินคูณสองใช่ป่ะให้กับผู้เล่นคนนี้ใช่ป่ะแบบบริษัทต้องจ่ายใช่ป่ะทำเกมก็ไม่น่าใช่ใช่ป่ะมันมันก็แบบมันไม่ make sense อ่ะแล้วก็อีกอย่างนึงคือแบบเกม mobile เกมมือถือแน่นอนว่าเกมบนมือถืออัตราการลบเยอะมากคือคือถ้าเกิดใครตาม borntoDev อาจจะเห็นได้ว่า borntoDev เคยทำเกมมาอยู่ช่วงหนึ่งชื่อว่าตู่รันเลือกตั้งครั้งแรกหลังจากรัฐประหารอ่ะเออก็แบบเอานักการเมืองมาวิ่งไล่แข่งกันอะไรเงี้ยเราจะเห็นได้ว่าแบบคือเกมบางเกมอ่ะมีโอกาสที่แบบเข้ามาเป็นแค่กระแสในบางช่วงอ่ะเหมือนเกมเกมเกมนั้นเราก็แบบสร้างมาเพื่อแบบช่วงเลือกตั้งตอนนั้นนะเนาะสร้างมาปุ๊บแป๊บนึงแล้วก็ลบทิ้งอ้าวงั้นแปลว่า ศูนย์จุดสอง เนี่ยเราก็ต้องเสียใช่ป่ะแล้วถ้าเกิดว่าเขาลบแล้วเขาลงใหม่อะทำไงมีคนไปดูในหน้าเว็บ Unity นะครับบอกว่าเฮ้ยหรือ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 บอกว่าเอ่อติดตั้งหนึ่งครั้งเนี่ย ศูนย์จุดสอง ใช่ไหมงั้นหรือจะจัดการยังไงกับกรณีที่เขาลบแล้วลงใหม่ตอนแรกเขายังไม่มีบอกไว้เลยว่าทำยังไงอารมณ์เหมือนกับว่าเออลบลงใหม่ก็ยูก็เสียเงินเพิ่มนะนะฮะแต่ว่าปัจจุบันหลังจากเกิดดราม่าขึ้นเนี่ยนะฮะเขาก็บอกว่าโอโอเคโอเคถ้าเกิดว่าติดตั้งเนี่ยนะฮะถ้าเกิดเป็นเครื่องเดียวกันเนี่ยนับเป็นหนึ่งเครื่องนะอ่าหนึ่งเครื่องก็คือหนึ่ง installment นะฮะอ่าเอ้ยหนึ่ง หนึ่ง install นะฮะอ่าหนึ่งเครื่องก็คือหนึ่งครั้งลงกี่สิบครั้งลบกี่สิบครั้งก็นับเป็นหนึ่งครั้งมันก็ดูแฟร์ดีแต่ถ้าเกิดใครเล่นเกมใน Steam หรือพวก อี เอ Origin อะไรเงี้ยก็น่าจะรู้ว่าบางครั้งอ่ะคือเราสามารถแบบติดตั้งเกมหลายเครื่องได้คำถามต่อมาครับอ้าวแล้วถ้าแบบนั้นล่ะคนเดียวกันแต่มีหลายเครื่องเราจะต้องเสียเงินให้แบบนี้อีกไหมมือถือเนี่ยแม่งเปลี่ยนกันบ่อยมากเลยใช่ไหมเนี่ยใน iPhone สิบสอง สิบสามบางคนเปลี่ยนทุกรุ่นใช่ไหมงั้นต้องเสียทุกรุ่นอย่างนี้เลยหรือเปล่ามันก็เลยเป็นอะไรที่แบบว่าเฮ้ยไม่ได้อย่างนี้มันเกิดขึ้นไม่ได้นะเขาก็ถกเถียงกันใน Twitter สักพักหนึ่งนะเกี่ยวกับเรื่องของตัวแผนตัวนี้เพราะว่าก่อนหน้านี้มามันมันก็ดูเหมือนโอเคอยู่แล้วแหละคือมันก็มีบางกระแสนะผมก็ต้องเข้าใจ developer ฝั่ง Unity หน่อยเพราะว่าเขาอะเขาก็อยากหาเงินแหละถ้าเกิดคนใช้ฟรีหมดทุกตัวมันก็ไม่ได้ใช่ไหมหรือว่าแบบรอคนใช้ถึงเพดานระดับหนึ่งก่อนมันก็ไม่ได้ใช่ไหมฮะซึ่งเขาก็ต้องหาวิธีหาเงินของเขาแต่ว่าตัวโมเดลตารางเนี่ยของเขาอะมันมีความแปลกประหลาดอยู่อย่างหนึ่งคืออะไรรู้ป่ะคือมันบอกว่าเฮ้ยถ้าเกิดว่า you เนี่ยทำรายได้ครบทั้งปีเนี่ยเท่านี้หรือว่าติดตั้งครบ สองแสน ครั้งเนี่ย you ต้องเสียเงินให้ I ซึ่งเขานับรวมถึงเกมที่ออกมาก่อนหน้านั้นด้วยออกมาก่อนหน้านั้นก็นับนะอยู่ๆแบบเฮ้ยผมปีที่แล้วเอ้ยไม่ไม่ถึงปีที่แล้วอาจจะแบบเดือนที่แล้วเนี่ยผมสบายใจผมทำเกมแจกสนุกสนุกนะฮะเฮ้ยสิ้นปีต้นปีหน้าถ้าเกิดว่ามีคนลงเยอะถึงขนาดนี้เสียเงินนะโอ้ my god ไม่น่าเชื่อทำยังไงดีล่ะเนี่ยอยู่ๆเกมที่เคยลงไปแล้วก็เสียเงินอีกมันก็เลยเป็นที่มาของการที่บอกว่าเฮ้ยแบบนี้มันไม่แฟร์ไม่แฟร์กับคนคนทำนะซึ่งหลังจากที่มันดราม่าตรงนี้มาสักพักหนึ่งนะครับกลายเป็นว่าดราม่าเนี่ยไม่ได้อยู่แค่วงนอกเว้ยคนทำเกมครับลากเกมเมอร์เข้ามาในสงครามครั้งนี้เลยครับเฮ้ยฉันไม่โอเคฉันไม่โอเคเลยอยู่ๆบริษัทเกมที่ฉันรักนะครับเกมที่เรารักนะครับโอ้โห โดนแบบนี้ฉันไม่โอเคเลย คุณลองคิดดูดิเกมแบบใหญ่ๆระดับแบบหลายๆดาวอะนะฮะแบบ Genshin อะไรอย่างเงี้ยข่าวนี้มันเลยใหญ่ที่มาในหัวข้อวันนี้เว้ยคืออะไรรู้ป่ะคือข่าวมันมีข่าวนึงเมื่อ สองสาม วันก่อนนะครับเขาบอกว่าเฮ้ยรู้เปล่าว่าไอ้กระแสดราม่าขนาดเนี้ยมันหนักมากเลยนะมันหนักถึงขั้น Office Unity นะครับถึงขั้นปิดสำนักงานเลยเว้ยเพราะว่าอะไรรู้ป่ะเพราะเขาบอกว่าได้รับคำขู่ถึงขั้นแบบว่าขู่ฆ่าเลยนะทุกคนเออใช่ถึงขั้นขู่ฆ่าเลยนะบอกว่าเฮ้ยไม่ได้ Unity อย่าเปลี่ยนโมเดลนี้ไม่อย่างนั้นฉันจะทำนู่นนี่นั่นกับคุณนะครับเป็นประเด็นแบบว่าใหญ่โตอ่ะถึงขั้นแบบเป็นเรื่องทางกฎหมายกันเลยว่าความปลอดภัยของพนักงานอาจจะไม่โอเคแล้วนะครับอยู่ๆมีคนส่งจดหมายมีคนพิมพ์ข้อความอะไรแบบนี้มาเนาะคำขู่ตัวเนี้ยครับจากรายงานนะครับเขาบอกว่าคนที่ส่งคำขู่เนี่ยคือพนักงานครับที่อยู่ใน Unity เองเนี่ยแหละที่โพสต์ข่มขู่นะครับซึ่งแน่นอนนะครับว่าเออสังกัดเนี่ยเขาเขาก็พยายามไปหาอยู่นะครับมันก็อาจจะยังไม่ชัดเจนเท่าไหร่แต่ว่าเขาค้นพบว่าเฮ้ยไอคนที่ส่งคำขู่เนี่ยคือไอพนักงานที่อยู่ข้างในเนี่ยแหละพนักงานข้างในแม่งก็เกมเมอร์ get ใช่ป่ะคืออยู่ๆคุณคุณอะสมมุติว่าคุณชอบทำเกมมากๆเลยอะมันมีตัวเลือกไม่เยอะหรอกไอคนที่อยู่ในบริษัทคุณก็เป็นเกมเมอร์มันเลยส่งคำขู่ไปหาบริษัทตัวเองเว้ยบอกว่าเออไม่นะอย่าทำงี้กลายเป็นว่าปัจจุบันนะข่าวล่าสุดนะครับคาดว่าน่าจะเพิ่งมาเมื่อไม่กี่วันที่แล้วหรือว่าเมื่อไม่กี่ชั่วโมงที่แล้วนะครับเขาบอกว่า Unity เนี่ยยอมถอยเว้ยขอโทษออกมาขอโทษหลังจากที่บอกมาขอโทษว่าผิดไปแล้วเนี่ยมันก็ดูเหมือนทุกอย่างมันจบได้ดีเนาะแต่ถามจริงครับในฐานะที่คุณหรือใครสักคนหนึ่งเป็นนักพัฒนาเกมสักเกมหนึ่งคุณนะครับไม่ว่าคุณจะเป็นชายหรือหญิงเป็นเพศอะไรก็แล้วแต่บนโลกนะครับมีผมสามเส้นนะครับคุณเป็นนักพัฒนาเกมคนหนึ่งหรือว่าคนคนหนึ่งที่อยากจะเขียนเกมครับคุณจะเลือกใช้อะไรครับในตอนนี้ถ้าเกิดผมถามว่าคุณจะใช้ Unity หรือว่าคุณจะใช้ Unreal ครับบางคนบอกเฮ้ยจานก็ใช้ Unity ต่อสิเพราะว่าเอ่อตอนนี้เนี่ยเขาก็ขอโทษแล้วหรือบางคนบอกว่าเฮ้ยมันโอ้โหแบบนี้ไว้ใจไม่ได้ก็ต้องมาลองดูเนาะนะครับว่าไอ้ที่เจ้าตัว Unity เนี่ยเขาบอกไว้ถ้าเกิดว่ามันมีการลงทะเบียนมีการติดตั้งมีการอะไรก็แล้วแต่เนี่ยมีการ install เนี่ยตัวเกมเนี่ยมากกว่าเท่านี้ในปีหน้าเป็นต้นไปเนี่ยนะฮะคิดเงินตามละ install ที่เกินมาคำถามครับมันดูเหมือนจะจบมันดูเหมือนจะดีคิดเงินตามอันนี้แล้วไอ้ที่บอกว่าเกมก่อนหน้าเนี่ยที่บอกว่าถ้าเกิดว่ามันเลยต้นปีหน้าไปเนี่ยก็คิดเงินเหมือนกันอ้าวยูแอบเก็บประวัติเราตอนไหนวะเกมก่อนหน้าเนี่ยที่แบบทำเอ้ย .exe มานะทำเกมแจกนะอยู่ในเอ่อเว็บอะไรก็แล้วแต่นะเขาเก็บประวัติเราตอนไหนวะเขามารู้ได้ไงวะว่าเกมนี้เนี่ยที่เราแจกไปเมื่อเดือนที่แล้วเนี่ยก่อนที่จะมีนโยบายที่ออกมาเนี่ยมันมีคนติดตั้งเท่าไหร่เออนั่นดิใช่ไหมหลายคนก็บอกเอ๊ะเราหรือว่าเขาเก็บมานานแล้วนะฮะเก็บไว้ไม่กล้าบอกใครหรือเปล่านะครับจริงๆอ่ะผมคิดว่าของพวกเนี้ยมันน่าจะอยู่ใน license หรือ agreement อะไรสักอย่างที่แบบเขาให้เรายืนยันก่อนที่เราจะใช้อยู่แล้วแต่ถามจริงมีใครอ่านไหมผมคิดว่าคนที่แบบระดับโลกอ่ะแบบประเทศที่แบบพัฒนาแล้วอ่ะเขาไม่น่าจะอ่านหมดทุกบรรทัดขนาดนั้นอ่ะแต่นั่นแหละคือการที่อยู่ๆบริษัทหนึ่งจะเปลี่ยนโมเดลจากอย่างหนึ่งมาเป็นอีกอย่างหนึ่งอ่ะมันน่าจะต้องแบบต้องคิดมาให้ดีพอสมควรก่อนในระดับหนึ่งเลยมีข่าวลือออกมานะครับถ้าเกิดว่าคุณไปตามเว็บไซต์ ดังๆนะครับ Blognone หรือว่าเว็บอะไรพวกนี้เนี่ยบอกว่าเฮ้ยจริงๆแล้วเนี่ยหลังจากที่เขาขอโทษมาเขาก็ยังมีแนวคิดที่ผุดขึ้นมาอีกนะไอ้โมเดลเนี่ยไอ้โมเดลเนี่ยอ้วอ้วไม่ทำแล้วหรือหรือไม่พอใจไม่เป็นไรแต่อ้วจะคิดแบบใหม่แล้วกันคิดยังไงอ่ะโอเคจากเดิมเนี่ยเป็นแบบนี้ใช่ไหมเดี๋ยวกำหนดเพดานให้แล้วกันว่าไม่เกินเอ่อ สี่เปอร์เซ็นต์ ของรายได้เกมสมมติเกมคุณหาได้ล้านหนึ่งก็ สี่เปอร์เซ็นต์ ก็โอ้หลักหลักหมื่นหลักหมื่นพอ สี่หมื่น นะครับจากล้านหนึ่งเอออะไรเงี้ยก็ก็คิดเงินเป็นเพดานนะครับแต่เอาจริงๆแล้วนะครับตัวส่วนของวิธีการนับเนี่ยก็ยังไม่เคลียร์เลยไอ้วันที่ประกาศนโยบายมาครับว่าเออ you you จะต้องติดตั้งเท่านี้เท่านั้นเนี่ยก็ยังไม่เคลียร์เลยว่าเออถ้าเกิดติดตั้งในเครื่องเดิมจะเป็นยังไงเหม็นขี้หน้าไอ้เกมนี้มากเลยนะฮะอยู่ๆเออฉันจะติดตั้งวนไปวนมาได้ไหมหรือว่าแบบไปลงในเครื่องอื่นได้ไหมหรือรวมถึงอีกเคสหนึ่งซึ่งเป็นเคสที่อยู่คู่กับวงการเกมมานานคือเกมเถื่อนเว้ยอยู่ๆคนลงเกมเถื่อนน่ะผมทำเกมขึ้นมาแล้วคิดแค่เหรียญเดียวอยู่ๆ Unity เอาไป ศูนย์จุดสอง อ่ะไม่เป็นไรสามสิบบาทเอาไป ศูนย์จุดสอง ไม่เป็นไรแล้วไอ้พวกทำเกมเถื่อนเนี่ยเอาไฟล์ เอ พี เค ผมไปแจกเนี่ยยูจะคิดเงินผมได้ไหม Unity บอกว่าโอ้ถ้าเกิดคุณมีปัญหาแบบนั้นนะไม่ต้องกังวลครับติดต่อมาหลังไมค์เดี๋ยวคุยกับผมเองเดี๋ยวเรามีทีมงานช่วยหืมนั่นหมายความว่าอะไรครับนั่นหมายความว่านโยบายตอนนี้ก็คงยังไม่มีที่ชัดเจนเนาะนะครับว่าเขาจะจัดการกับเคสเกมเถื่อนยังไงใช่ไหมดังนั้นแล้วมันก็เลยเป็นที่มาของไลฟ์ในวันนี้ที่บอกว่าของที่มันดูเหมือนจะไปต่อได้เรื่อยๆนะครับผมต้องบอกว่า Unity เนี่ยอยู่กับเรามานานมากๆแต่อย่างที่เห็นแหละครับคือถ้าเกิดว่าคุณบริหารผิดพลาดในชีวิตมันก็อาจจะเกิดเหตุการณ์อะไรอย่างนี้ขึ้นได้เนาะนะครับก็กลายเป็นว่าส้มไปหล่นที่ตัว Unreal แล้วก็ตัว Engine อื่นๆแทนนะครับที่หลายๆอย่างนะครับก็เริ่มเปิดรับคนนะครับเข้ามามันเลยมีโขดคำพูดคำหนึ่งครับคือคำว่าความไม่ชัดเจนครับความไม่ชัดเจนมันคือความชัดเจนครับแนะนำนะครับศึกษาอะไรเทคโนโลยีอะไรก็แล้วแต่นะครับถ้าเกิดมันไม่ได้ Open Source จริงๆ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ผมแนะนำให้คุณลองดูที่ตัวแนวคิดหลักของเขาเนาะนะครับผมมั่นใจเลยแล้วผมเท่าที่ผมเห็นมาในการทำเกมมาหลายๆเกมนะครับเราจะเห็นได้เลยว่าเฮ้ยไอ้พื้นฐานเนี่ยไม่ว่าจะเป็นพื้นฐานของ Unity หรือ Unreal มันมีพื้นฐานเหมือนๆกันแหละแต่ว่ามันต่างกันที่เครื่องมือที่มันใช้ยังไงภาษาที่มันใช้ยังไงนะครับดังนั้นแนะนำครับว่าอย่าไปยึดติดนะครับกับแพลตฟอร์มหรือว่าอะไรสักอย่างหนึ่งเพราะว่าสักวันหนึ่งมันอาจจะกลับมาเหมือนที่เพื่อนเราบอกครับมาแทงข้างหลังได้เหมือนเดิมนะครับและวันนี้ก็เป็นไลฟ์กลางคืนเกี่ยวกับเรื่องของ Unity ครับ